เช้านี้กำลังไปทำงานกันหรือเปล่า หรือว่าอยู่ที่ทำงานแล้ว
เอาเลยอ่ะ
เนี่ยวันนี้ยิ้มละ
คือหนูรอไม่ได้แล้วหนูรอจนหนูโดนด่า เพราะส่งมานะเดี๋ยวหนูลงย้อนหลัง
ใช่ Why, what is it? She said her back hurts and she she just goes to sleep.
อืมทำไมไม่มีใครคุยกับหนูเลยอ่ะ
Yeah. ใช่
คุยกับหนูหน่อยดิ
She messaged พี่ทีมแล้ว
หนูเหงาอ่ะ หนูเหงามากเลยคุยกับหนูหน่อยได้ไหม หรือว่าหนูค้างหรือเปล่าหนูค้างอีกแล้วใช่ไหม
แกล้งหลับเลย
เย้มาแล้ว น้องมาทันหรือจริงๆน้องไม่ได้อาบน้ำน้องอาบน้ำนี่หัวน้องยังเปียกอยู่เลยเห็นไหมน้องเป่าผมไม่ทันเลย น้องมาทันจริง
ถูกนี่แหละ ลูกที่ตัวเองเอาลงไอ้ต่อต่อนี่
ไม่
เอานี่แอบลงอ่ะ
It's bad.
พี่บัวขอลาออกจากการเป็นพี่หนึ่งถึงสองวันไม่เอาพี่บัวอย่าลาออก แม่มาทักทายสวัสดีค่ะ เนี่ยเนี่ยคุณพี่สวอนสวอนเอสซีอ่ะเราไม่ได้เจอกันสักทีนะ เราคาดกันไปคาดกันมาหลายรอบแล้วใช่ไหมเมื่อคืนคุณพี่ก็มาใช่ไหม น้องอย่าลืมลงรูปใช่น้องลืมละ
นี่ต้องกลับไปเลื่อนหนู
รูปมันคอน แบบรูปพีลิม
นะทุกคน
เอาจริงๆตอนแรกจะลงรูปวันคอนตั้งแต่แบบตั้งแต่วันแรกอะแล้วพอมันมาเกิดแบบเรื่องอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบ รู้สึกเรารู้สึกหนูรู้สึกดาวอะแล้วหนูก็เลยแบบไม่อยากลงไม่อยาก ไม่อยากนึกถึงวันนั้นอะไรเงี้ยค่ะก็เลยก็เลยไม่ลงก็เลยข้ามมาเป็นวันพีริมเลย แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะตอนนี้แบบ แข็งแรง happy ก็ต้องขอบคุณ เรื่องราวที่เข้ามาในทุกๆวันที่ทำให้ หนูแข็งแรงขึ้นแล้วก็ทำให้พวกเรา รักกันมากขึ้นแน่นแฟ้นมากขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆละกัน
ถูกนี่แหละนี่แหละที่ที่รอ แต่ลง
นี่ปั่นงานจะไปงานวันที่หกให้ได้ได้เลยหนูรอ
เดี๋ยว ลงหนูลงสองเฟซอยู่แล้วหนูขออนุญาตลงแยกเฟซกันนะ
ทุกคนหนูไม่ได้ทำอะไรกับปากมานะคะปากมันดูเป็นแบบนี้เพราะว่า
เมื่อคืนที่ผ่าน
ฟิลเตอร์นะ
รับรอง
มันเป็นฟิลเตอร์นะฟิลเตอร์ปากมันแบบเจอเจอบวมๆหน่อยหนูชอบ แต่ว่าพอแบบถ้าเกิดว่าพอต้องไปฉีดใช่ป่ะหนูเคยฉีดรอบนึงแล้วมันแบบ มันรู้สึกว่า หน้ามันเปลี่ยนเยอะไปอ่ะสุดท้ายก็เลยต้องเอาออกอยู่ดีก็คือสรุปไม่ได้ชอบไม่ได้ชอบปากแบบนั้นนานๆทีชอบ เราก็ใช้ฟิลเตอร์ไว้แล้วกัน Hola นี่ตอนนี้เราจะถึงฮอลล์แล้ว นี่ตอนนี้เราอยู่ อาร์ ซี เอ ละ ซ้ายมือเป็น D-Dance นะ หนู หนูนั่งรถทุกวันจนหนูเริ่มแบบมองรู้ละ final เจอกันได้เลยค่ะเจอกัน ใช่มันทำให้หนูเข้มแข็งมากเลย
งานยาก
หนูไม่ได้เก่งหรอกแต่ว่าหนูมีกำลังใจดีหนูก็เลยเข้มแข็งได้ สระผมแล้วมีคนหอมไหม
พูดให้มันรู้เรื่องก่อนตอนเนี้ย
ไม่มี ไม่มีเลย
Oh no.
วันนี้หล่อมากค่ะ
ไม่
พี่เจี๊ยบ ส่งรูปผิดคนพี่เจี๊ยบผิดคน
I feel air.
พี่เจี๊ยบนี่ไม่ใช่หนู
I like to be warm.
เมื่อเช้าตัวหนูเปลี่ยนมากพี่เจี๊ยบนี่ไม่ใช่หนู พี่เจี๊ยบพี่โอ้พี่เขา
ขอบคุณค่ะ
ไว้มีโอกาสจะพาโชยุไปหามาเลย หนูอ่านคอมเมนต์อยู่นะ ได้เดี๋ยวจะเติมพลังเยอะวันนี้ซ้อมอย่างเดียวเหรอเหมือนวันนี้จะมีซ้อมช่วงเช้าแล้วเหมือนตอนเที่ยงหรือตอนบ่ายโมงจะมีแถลงข่าวสักอย่างหนึ่งหนูยังไม่แน่ใจรายละเอียด
นอนนอน
ดีใจมากตื่นทันดูไลฟ์พี่หมอ หนูวันนี้วันนี้พี่ไลฟ์สายหนูอย่าดีใจหนูตื่นสายค่ะ หนูถือว่าตื่นสายค่ะเก้าโมงครึ่งแล้วค่ะ ก็คือคนชมเยอะมากขอบคุณนะคะ
ลงก่อนลงก่อน น้องเนยเปลี่ยนไปจริงวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะซ้อมเต้น
น้องเอาชุดมาเปลี่ยนไหมน้องเอาชุดมาเปลี่ยน
ค่ะแล้วก็ตอนบ่ายมีเวิร์กช็อป ทำอะไร
กินอะไรหรือยังน้องยังไม่ได้กินแต่ว่าพี่ๆเขาซื้อมาให้แล้วนี่
ทำอะไรกับกอง แล้วทำอะไรอ่ะ
หน้างานเอามาให้แต่เช้าเลย
เออแล้วมันทำอะไร
เซฟเสียงไว้ด้วยได้น้องจะเซฟเสียง
เนเนเน
อืมแถลงข่าวเรื่องหุ้นใช่ I love you from Brazil. Love you too. หนูอยากกินส้มตำอยู่ไหมหนูอยากกินส้มตำอยู่ หนูยังอยากกินส้มตำอยู่ ไม่แต่จริงๆอ่ะ หนูหนูจะหนูจะแชร์แอดมินให้ฟัง จริงๆแล้วอ่ะแอดมินอ่ะตอนหน้าทุกคนอ่ะเขาทำเป็นห้ามไม่ให้หนูกินนู่นกินนี่ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วตลอดช่วงเวลาเก็บตัวที่ผ่านมาเขาก็ให้หนูกินฉ่ำไม่ว่าจะเป็นโซเดียมของทอด หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ทุกคนให้หนูกินฉ่ำ
Oh, I want to stay on the bus.
หายไข้หรือยังไข้อ่ะไม่มีมาสัก
I don't want to get off.
สามสี่วันแล้วค่ะไข้ น่าจะประมาณนั้นสองสามสองสามวันสามวันประมาณนี้ค่ะไม่มีไข้แต่ว่าเหมือนเสียงยังไม่กลับมานะคะเพราะว่า เป็นเสียงเราแบบระบมมากแล้วก็บวมค่อนข้างมากอะไรเงี้ยค่ะก็ยังแบบ ใช้ไม่ได้ หลัง final ซื้อร้านส้มตำให้เลยเอาสิ หนูจะรอดู
ขอบคุณค่ะ
<laughs> โยมกัน ประกวดเสร็จสิ่งแรกที่จะกินคืออะไร เอาจริงไม่มีอะไรที่อยากกินเป็นพิเศษนะเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะหนูกินปกติมาตลอดเลยอ่ะหนูไม่ได้ เลย ยอมรับเลยว่า ช่วงเวลานั้นที่อยู่ในกองอันนี้ก็คือหนูไม่ได้แบบอดอาหารใดๆทั้งสิ้นนะคะกินทุกอย่างปกติแล้วก็ไม่ได้ healthy ด้วย เพราะว่าเราใช้พลังงานทุกวันเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเราก็อยากให้ตัวเองมีกำลังใจและกำลังใจของหนูก็คือการได้คุยกับทุกคนและการกินของอร่อย มันก็เลย มันก็เลยกินฉ่ำ แต่ว่าช่วงเนี้ยอดอดของ ทอดค่อนข้าง พยายามอยู่เพราะว่าไอ ไอเยอะก็เลยแบบ แจก ก็เลยแบบยังยังตัวเอง Miss you from Vietnam. Miss you too.
อ่ะไป วันนี้ ที่มาซ้อมก็คือ แก๊งพุดเดิ้ลเราไม่สบายไปหลายคนมากหนูแอบเห็นอยู่รายชื่อเพื่อนที่ไม่สบายเช้านี้ ต้องเหงา มากแน่ๆเลย ต้องเหงามากแน่เลยอ่ะ กินทุเรียนไหมหลังประกวดกิน อยากกิน กินช่วงประกวดก็ได้นะไม่เป็นไร ต้องกดฟัง มันต้องดูแลตัวเองให้ได้เราจะดูแลตัวเองให้ดีวางได้นะของ
พี่หมอหายยัง
ก็ค่อยๆดี
พี่หมอเวลาไม่แต่งหน้าก็น่ารักนะ
นี่แต่งแล้วนะ
ไม่มันน้อยอ่ะมันแต่งน้อยๆอ่ะมันแบบมันใสอ่ะ
อ๋อ
ความเร็ววันนี้ก็สวยมีแต่คนสวยเหนื่อยใจ
ทุกคนเดี๋ยวน้องจะไปแล้ว เพราะว่า น้องคิดว่าขึ้นไปข้างบนน้องต้องรีบแบบกินข้าว ไม่งั้น ไม่งั้นคุณครูจะรอ เดี๋ยวน้องจะไปกินข้าวก่อนนะทุกคน เป็นกำลังใจให้กันค่ะขอบคุณนะคะ จี เอ็ม กินเยอะๆเติมพลังได้เดี๋ยวน้องจะกินให้เยอะเลย ได้เดี๋ยวน้องกินข้าวกินยาไม่ต้องห่วงนะ อ่ะ ทำให้สนุกน้องไปก่อนนะน้องถึงหน้าหอแล้วบ๊ายบาย
หวยเป็น
love you ทุกคนไปได้